สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายที่ดินเปล่า ตั้งอยู่ตำบลท่าวังตาล อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ที่ดินมีขนาดเนื้อที่ สิบเอ็ด ไร่ค่ะ ตั้งอยู่ใกล้วงแหวนรอบสามนะคะ ห่างจากสี่แยกกองทราย สามจุดห้า กิโล ห่างจากถนนหลวงเส้น หนึ่งสองหนึ่ง เส้นวงแหวนรอบสามเข้ามาเพียง สอง กิโลค่ะ ห่างจากสนามบินเชียงใหม่ สิบสี่ กิโล ทำเลที่ตั้งตั้งอยู่ในแหล่งชุมชนนะคะ อยู่ในย่านหมู่บ้านจัดสรรค่ะ แปลงนี้เหมาะสำหรับทำหมู่บ้านจัดสรรนะคะ สร้างบ้านขาย แบ่งที่ขาย หรือขึ้นโครงการค่ะ แล้วก็เหมาะสำหรับทำบ้านอยู่อาศัยได้นะคะ ราคาไม่แพงค่ะ แปลงนี้ขายเพียงตารางวาละ เก้าพันห้าร้อย บาท สามารถสร้างที่อยู่อาศัยได้เลยนะคะ ไม่ต้องถม สำหรับในที่ดินนะคะ จะเป็นต้นไม้ใหญ่ฉ่ำฉาหลายต้นค่ะ แล้วก็มีบ่อน้ำขนาดเล็ก แล้วก็มีสิ่งปลูกสร้างอยู่ในที่ดินนะคะ ราคาที่เราตั้งขายนี่คือคิดเฉพาะราคาที่ดินเลยค่ะ เหมือนแถมสิ่งปลูกสร้าง สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถนัดชมหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ และเบอร์โทรที่อยู่ใต้คลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถนัดชมหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ และเบอร์โทรที่อยู่ใต้คลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ